สิ่งที่เป็นหัวใจของเครื่องยนต์ที่หลายคนมองข้าม นั่นก็คือน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่อง นอกจากเป็นสิ่งที่ช่วยหล่อลื่นทุกชิ้นส่วนในเครื่องยนต์ ยังช่วยปกป้องเครื่องยนต์ของคุณตลอดการใช้งาน ซึ่งการเลือกน้ำมันเครื่องที่ดี จึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ สวัสดีครับ ผมมิตรครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับน้ำมันเครื่องที่เหมาะสมกับรถของคุณครับ น้ำมันเครื่อง Mitsubishi น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ที่สามารถลดคราบสิ่งสกปรกที่เกิดภายในเครื่องยนต์ได้มากกว่าน้ำมันเครื่องทั่วไป น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ Mitsubishi เป็นน้ำมันเครื่องที่มีสูตรพิเศษที่ช่วยป้องกันสิ่งสกปรกที่เกิดจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ที่รวมตัวกันเป็นตะกอนขนาดใหญ่ยึดเกาะตามชิ้นส่วนต่างๆภายในเครื่องยนต์ อีกทั้งยังช่วยทำความสะอาดชิ้นส่วนเครื่องยนต์ที่มีสิ่งสกปรกสะสมอยู่ โดยสารเพิ่มคุณภาพพิเศษในน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ Mitsubishi ช่วยทำให้คราบสกปรกแตกตัวและหลุดออกจากเครื่องยนต์ได้โดยง่าย สิ่งสกปรกเหล่านี้จะถูกถ่ายออกมาเมื่อมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ซึ่งจะแตกต่างจากน้ำมันเครื่องอื่นทั่วไปที่อาจลดสิ่งสกปรกสะสมภายในเครื่องยนต์ได้น้อยกว่าครับ น้ำมันเครื่อง Mitsubishi น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ที่จะทำให้คุณมั่นใจได้ว่า เครื่องยนต์ของคุณจะสะอาด มั่นใจทุกขณะการขับขี่ ในน้ำมันเครื่องยนต์นั้น โมเลกุลของเนื้อน้ำมันมีความสำคัญอย่างมาก โมเลกุลของน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ Mitsubishi จึงถูกพัฒนาให้โมเลกุลมีขนาด และการเรียงตัวสม่ำเสมอ จึงมีความลื่นที่ดี ซึ่งแตกต่างจากน้ำมันเครื่องทั่วไป ที่มีขนาดการเรียงตัวของโมเลกุลไม่สม่ำเสมอทำให้ไม่สามารถทนต่อแรงเฉือนภายในเครื่องยนต์ ส่งผลให้น้ำมันเครื่องมีอายุการใช้งานที่สั้น ความหนืดของน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแปลง และไม่สามารถปกป้องเครื่องยนต์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองครับ น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ Mitsubishi จะแตกต่างจากน้ำมันเครื่องทั่วไป โดยสามารถป้องกันแรงเฉือนในขณะที่เครื่องยนต์กำลังทำงาน น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ Mitsubishi ทำให้แรงเสียดทาน หรือแรงต้านการเคลื่อนที่น้อยกว่า ทำให้เครื่องยนต์ทำงานสะดวก เครื่องเดินเรียบ เสียงเครื่องเงียบขึ้น และประหยัดเชื้อเพลิงดีขึ้นกว่าเดิม ด้วยเทคโนโลยีของ Mitsubishi ที่มีสารเพิ่มคุณภาพชนิดพิเศษ ในน้ำมันเครื่อง Mitsubishi จะช่วยให้ยืดอายุการใช้งาน ปกป้องเครื่องยนต์ของคุณได้มากกว่า ช่วยขจัดคราบสกปรก รักษาสภาพลูกสูบ และชะลอการเสื่อมสภาพของน้ำมันเครื่องได้มากกว่า ทำให้ชิ้นส่วนเครื่องในรถของคุณ จะยังคงทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพตลอดการใช้งาน น้ำมันเครื่อง Mitsubishi น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ที่จะปกป้องและยืดอายุการใช้งานเครื่องยนต์ของคุณ เพื่อทุกการมั่นใจในการขับขี่ ขอบคุณครับ